โดยปกติเนี่ยที่เราไปฝึกที่นเรศวรมาเนี่ย
ก็กลับเข้ามา
เขาจะใช้ลักษณะของการทบเชือก
เข้ามาสิ นี่แหละ
หักคอไก่อย่างนี้
นี่ก็
แล้วดึง
จะได้
ในการที่จะทบร่นเชือก
กลับเข้ามา
แล้วใช้สนับลิงดึงไอ้ตัวนี้เนี่ย ญี่ปุ่นเขาไม่ใช้ไอ้ตัวนี้ญี่ปุ่นเขาจะใช้ปีก เงื่อนปีกผีเสื้อแทน ปีกผีเสื้อเนี่ยเขาจะใช้เพื่อในงานที่เราจะฝึกเนี่ยใช้เพื่อดึงรอก เกี่ยวในเส้นเชือกเดียวกันเนี่ย ในขณะที่ดึงเนี่ยมันจะไม่มีจุดเกาะเกี่ยวในการที่จะดึงรั้งนะฮะ ของ ของนเรศวรก็จะมีการพับ แล้วหัก
ต่อไป ทำไป
แล้วดึง เพื่อให้มีจุดตัวนี้แล้วเอา
ก็เหมือนเดิม
carabiner หรือรอกเกี่ยว ซึ่งของญี่ปุ่นเขาไม่ใช้อย่างนั้น อาจจะเป็นเพราะมันจะหลุดได้หรือมันจะคลายตัวได้เราไม่แน่เราไม่รู้แต่ของญี่ปุ่นเขาจะใช้ผีเสื้อแทนเพื่อจุดนี้เป็นเส้นตรงพอมีเอาภาพก่อนนะฮะพอมีผีเสื้อเกิดขึ้นตรงนี้
ครึ่งหนึ่ง
มีผีเสื้อเกิดขึ้นตรงนี้ ก็จะเอาเชือกเนี่ยมาดึงเสารั้งดึงรอกนี่คือผีเสื้อประโยชน์ของมันที่จะทำตรงนี้ในในที่เราจะฝึกวิธีการผูก เชือก เอามาข้างหลัง เอามามือมาข้างหลัง
นี่นี่นี่ทำอะไร
หลังมือเหรอ
เอาท้ายเชือกเอาเชือกมาข้างหลังนี้ เชือกนะ
นี่อะไรนะนี่อะไรนะนี่อะไรนะ
ผีเสื้อปีกผีเสื้อ
ผีเสื้อผีเสื้อหนึ่งครั้ง สองรอบ สองรอบแล้วนะ สองรอบแล้ว รอบที่สามเนี่ยเข้ากลาง
เอาที่สามกลับมาเข้ากลาง
รอบที่สามวกกลับมาเข้ากลางเสร็จแล้วใช้ตัวนอกสุดเนี่ย พลิกเข้าด้านใน แล้วดึงปลายเชือกให้ถูกสองเชือกนี้จับไว้แล้วดึง
ใช้ตัวนอกสุดนอกขวานี่ขวามือไม่ขวาสุดนะ
ปลายนิ้วปลายนิ้ววกกลับเข้ามา
นี่เหรอ
ถูกต้อง วกกลับเข้ามา
ตรงนี้เหรอเส้นนี้เหรอ
ใช่เส้นนี้เอาให้หย่อนๆหน่อยวกกลับมานี้ดึงแล้วก็ดึงสองปลายนี้
สุดเลยเหรอ
มันก็จะเป็นปมตรงนี้บนเส้นเชือก
ยังไงนะ
หลังจากผูกแล้วให้ดึงทดสอบโดยใช้ดึงสองเส้นปลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลอง
ยาว
นี้ออกมา
อ๋อ ยังไงนะ
นี่นะ
นี่นะ
ข้างหลังนี้หนึ่งรอบไม่ต้องดึงตึง
อันนี้ก็ใช้ปีกอันนี้ใช้เกี่ยว
ง่าย สองรอบ
เวลาใช้ใช้
ดึง
ล็อกใช้
ตลบทั้งหมดเลย
ตรงนี้ก็
แล้วให้มากลับที่เดิม
เกี่ยว
แล้วก็ดึงเงื่อนนี่คือเอามาก่อนแล้วก็ดึง
ตรงนี้ใช้ใช้
พอดึงเสร็จแล้วการเช็ค
เกี่ยวอะไรก็ได้
เชือกการใช้งาน
อันนี้ไว้ดึงสองฝั่ง
มันจะ เวลาดึงรั้งเนี่ยมันต้องใช้แรงมากแรงดึงคนถึงสี่หรือห้าคนเพราะเงื่อนตรงนี้จะแน่นมากพอแน่นเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเอาออกยาก การใช้งาน ก่อนที่จะดึง เขาจะใช้ carabiner เกี่ยวตรงนี้
เกี่ยวเส้นที่หูนี่ใช่ปะ
เกี่ยวเส้นออก
เกี่ยวเส้นหูใช่ปะ
ใช่ใช่เกี่ยวคู่ที่ออกเนี่ย เกี่ยวไว้ แล้วก็ล็อก ไม่ต้องทำอะไร
คู่หลังนี่ใช่ไหมที่ไอ้คู่ที่หย่อนออกนี่เนาะ
ไว้อย่างนี้เลย เส้นที่แย่ขึ้นคู่ที่แย่ขึ้น
ถอยมาหน่อยนึง
ใช่ แล้วก็แย่คู่เส้นนี้ขึ้นมา
ผู้ตอนออกไปพี่ ถอยหลังสู้ที่จะถอยออก ก็ดึงยัดขึ้นเลยเนี่ย
อ๋อตัวนี้เหรอ
อย่าหล่นนะครับ อย่าให้หล่นนะครับ
หล่นยี่สิบ
อย่ารูนี้ถูกต้อง
ยี่สิบครับ เก้าบาท
คาราบิเนอร์โดยปกติถ้ายังไม่ใช้งานไม่ต้องล็อกเกลียว สับไว้เฉยหลังจากใช้งาน ให้ล็อกเกลียวแล้วเวลาล็อกไม่ต้อง บิดแน่นเพราะว่าเวลาดึงตึงเนี่ยมันจะแน่นเข้าไปอีกเอาไม่ออกเอาแค่หมุนหมุนมาสุดก็พอแล้วทำลักษณะนี้ไว้
ตรงนี้ไหมพี่
ถูกต้อง
ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่เพียงเท่านั้น แต่มันเกินห้ามใจ ที่ค้างในความรู้สึก ว่าลึกๆเธอคิดยังไง รักเธอเท่าไร แต่ไม่เคยพูดกัน